ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน สัปดาห์นี้นะคะก็มาพบกับครูอีกแล้วนะคะ ครูชื่อครูปัทมพรกรจันทร์นะคะอ่ะ ครั้งที่แล้วนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างอ่ะนักเรียนได้ขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่สองแล้วนะคะ ในครั้งที่แล้วเกี่ยวกับเรื่องของงานเกษตรนะคะ ซึ่ง ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองเนี่ยนักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกไม้ประดับ ประโยชน์ของไม้ดอกไม้ประดับ เครื่องมือและอุปกรณ์ ปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะคะ แล้วก็การปลูกไม้ดอกนะคะอ่ะ ให้แล้วนักเรียนได้เรียนเกี่ยวไปสามหัวข้อแล้วเนาะ อ่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ครูจะมาอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับไม้ดอกนะคะ อ่ะนักเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของมันแล้วนะคะ ซึ่งไม้ดอกเนี่ยมันก็จะมีการจำแนก ออกไปอีกนะคะ อ่ะเรามาดูกัน อ่ะอันนี้จะเป็นใบความรู้นะคะของไม้ดอกนะคะ อ่ะใบความรู้ของไม้ดอกนะคะ ซึ่งไม้ดอกเนี่ยถ้าจำแนกตามลักษณะของพันไม้นะคะ ก็จะถูกแบ่งออกเป็น สี่ประเภทนะคะ ก็คือไม้ดอกที่เป็นไม้ล้มลุกนะคะ ไม้ดอกที่เป็นไม้พุ่ม ไม้ดอกที่เป็นไม้เถาหรือไม้เลื้อย ไม้ดอกที่เป็นไม้ต้นหรือไม้ใหญ่ยืนต้นนะคะ <coughs> อ่ะสำหรับไม้ดอกที่เป็นไม้ล้มลุกนะคะ ก็คือไม้ดอกประเภทที่มีวงจรชีวิตชีวิตสั้น ส่วนใหญ่เมื่อเกิดมาแล้วเจริญเติบโตให้ดอกครบวงจรชีวิตนะคะ แล้วตายภายในฤดูเดียวหรือปีเดียวนะคะ จัดเป็นไม้ดอก ฤดูเดียวนะคะ เป็นไม้ดอกที่นิยมนำมาปลูกเป็นไม้ประดับมากที่สุดนะคะ เพราะว่าปลูกและตกแต่งง่ายนะคะ เจริญเติบโตเร็วนะคะ นอกจากไม้ดอกล้มลุกที่มีอายุปีเดียวแล้วนะคะ ไม้ดอกล้มลุกบางชนิดเนี่ยมีอายุได้มากกว่าหนึ่งปีนะ แล้วก็เป็นไม้ดอก ล้มลุกสองฤดูนะคะ ได้แก่นะคะ เวอร์เมนานะคะ แพร เชี่ยงไฮ้นะคะ ผการองนะคะ สร้อยทอง พยับหมอก บานเช้า บานบุรี และกระทุมทอง กระดุมทองนะคะ อ่ะชนิดที่สองนะคะ ก็คือไม้ดอกที่เป็นไม้พุ่ม ไม้ดอกที่เป็นไม้พุ่มนะคะ ก็จะหมายถึงไม้ดอกที่มีเนื้อไม้แข็ง ลำต้นตรง เป็นอิสระ โดยไม่ต้องอาศัยต้นไม้หรือวัสดุอื่นนะคะ ก็คือสามารถตั้งตรงด้วยตนเองได้นะคะ ยึดเหนี่ยวพาดพิง อ๋อ ก็คือไม่ต้องอาศัยต้นไม้หรือวัสดุอื่นในการยึดเหนี่ยวลำต้นนะคะ อ่า มีอายุได้นานหลายปีนะคะ มีความสูงไม่มากนะคะ มีการตัดแต่ง มีการแตกกิ่งก้านไม่สูงจากพื้นดินนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอะไร เข็ม อ่า รู้จักต้นเข็มใช่ไหม อ่า ต้นเข็มมันก็จะเป็นพุ่มๆนะคะ ซึ่งจะเป็นต้นที่ไม่สูงมากนะ พุดลำโพง คริสต์มาส ชบา ชวนชม ดอนหญ้า พยับหมอก ราชาวดี และยี่เข่งนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ ประเภทที่สาม ไม้ดอกที่เป็นไม้เถาหรือไม้เลื้อย ก็คือไม้ดอกที่ไม่สามารถทรงตัวอยู่ได้ด้วยตนเองนะคะ จำเป็นต้องยึดเหนี่ยวพาดพิงต้นไม้หรือวัสดุอื่นนะคะ ก็คือลำต้นของมันเนี่ยไม่สามารถตั้งตรงได้เองนะคะ ก็จะเป็นแบบพวกไม้เถาวัลย์ อ่ะ นักเรียนรู้จักเถาวัลย์ใช่ไหม อ่ะ เถาวัลย์ก็จะแบบต้องอาศัยอะไรคะ ต้นไม้อื่นใช่ไหมคะ อ่ะ ก็จะเลื้อยไปตามพื้นดิน ถ้าสมมุติว่า อ่า ไม่มีอะไรให้พาดพิงเนี่ย มันก็จะเลื้อยไปตามพื้นดินนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เล็บมือนาง กระเทียมเถา ชำมนาด อัญชัน กุมาริกานะคะ ถ้ามีอายุได้หลายปีเนี่ย เราจะเรียกไม้ดอกดังกล่าวนี้ว่าเป็นไม้เถายืนต้นนะคะ แต่ถ้าอายุสั้นเนี่ย มีลักษณะล้มลุก ก็อย่างเช่น รกฟ้าผักบุ้งฝรั่งก็จะเรียกว่าไม้เถาล้มลุกนะคะ อ่ะ มาดูประเภทที่สี่นะคะ ก็คือไม้ดอกที่เป็นไม้ต้นหรือไม้ใหญ่ยืนต้นนะคะ ก็จะหมายถึงไม้ดอกที่มีเนื้อไม้แข็ง เนื้อไม้ก็คือเนื้อต้นของมันนะคะ ก็จะแข็ง ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของลำต้นใหญ่กว่าไม้พุ่ม มีความสูงเกิน หก เมตรนะคะ สามารถทรงตัวอยู่ได้ด้วยตนเอง มีอายุได้นานเป็นปี เช่น สะเหลา ตะแบก อินทนิล นนทรี พิกุล ฝ้ายคำ ทองกวาว จามจุรี ประดู่ ประดู่แดง ราชพฤกษ์ ชัยพฤกษ์ กัลปพฤกษ์นะคะ อ่ะ แล้วก็อื่นๆ ดังนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของไม้ดอกไปแล้ว เรามาดูใบงานของสัปดาห์นี้บ้าง สัปดาห์นี้นะคะ ใบงาน ใบงานที่เจ็ดนะคะ ก็จะเป็นประเภทของพันไม้ดอกที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปนะคะ อ่ะ คำชี้แจงนะคะ ก็จะให้นักเรียนเนี่ย นำตัวอักษรหน้าชื่อประเภทของดอกไม้ที่กำหนดให้ไปเติม ข้างหลังชื่อชนิดของพันไม้นะคะ ก็คือครูจะกำหนดมาให้ว่า อ่ะ กอไก่ กอไก่ก็คือไม้ดอกที่เป็นไม้ล้มลุก ขอไข่ ไม้ดอกที่เป็นไม้พุ่ม คอควาย ไม้ดอกที่เป็นไม้เถาหรือไม้เลื้อย งองู ไม้ดอกที่เป็นไม้ต้นหรือไม้ใหญ่ยืนต้นนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งนักเรียนคิดว่าชบาเป็นไม้ดอกประเภทไหน ถ้านักเรียนคิดว่าชบาเป็นไม้ดอกประเภทไม้พุ่ม นักเรียนก็เอา ตัวอักษรนะคะมาเติมนะคะ ไม่ต้องเขียนว่าเป็นประเภทไหนนะ เอาแค่กขคงมาเติมนะคะ อ่ะ ชบา ก็คือนักเรียนคิดว่าเป็นไม้ดอกไม้พุ่ม นักเรียนก็เอาขอไข่มาเติมอย่างนี้นะคะ อ่า อันที่สอง ฝ้ายคำ ฝ้ายคำนักเรียน นักเรียนคิดว่าเป็นไม้ดอกประเภทไหน อ่ะ ถ้าเป็นประเภทไม้ใหญ่ยืนต้นใช่ไหมอ่ะ นักเรียนก็เอางองูมาเติมนะคะ อ่ะ อย่างนี้นะคะ ไม่ต้องเขียนว่าเป็นไม้ดอกประเภทไหน เอาแค่ตัวอักษรข้างหน้าตรงนี้ นี่ กขคงนะคะ มาเติมตรงข้างหลังที่ครูเว้นไว้ให้นักเรียนเติมนะคะ มีทั้งหมด สิบห้า ข้อนะคะ อ่ะ ถ้าข้อไหน ไม่มีอยู่ในความใบความรู้นะคะ นักเรียนก็สามารถสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้จากอินเทอร์เน็ตเนาะ อ่ะ สำหรับ สัปดาห์นี้นะคะ การอธิบายใบงานวิชาการงานอาชีพนะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในสัปดาห์ที่เก้านะ สัปดาห์ที่แปดก็จะพบกับครูหนุ่มนะคะ สัปดาห์ที่เก้าเดี๋ยวก็มาพบกับครูอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ